ต้องหาอะไรนะอุ้ย ได้นี่ เดี๋ยวพี่เจมไม้นี่ด้วยนะ มา destroy ทั้งหมดเนี่ย พี่เจมต้องไปสร้างตรง ตรงที่ฐานเรา อ้าวเฮ็ดหยังเนี่ย
กูทำค้อนก่อนไง
อ๋อ ก็ว่าอยู่ คอสทำไม เสร็จหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นู่นยังมีอยู่ หันหลัง
อะไร
<laughs> เตียงกับธงไงลูก
ไหนวะ
เอ้า
อ๋อ
แต่เตียกบ่มื่นบ่
Six and a half hours later.
ไป กำกับ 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 อุ้ย เอ้ยมืดแล้ว ยี่สิบ ตายห่า
เชี่ยยี่สิบชิบหายกี้แล้วแล้ว
เออเออเออ
พี่ไปหาไม้เพิ่ม
อ่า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 เออ ใช่ใช่ใช่ต้องการไม้เพิ่มอย่างเร่งด่วนเลย อ่ะไม่มีไม้
กี้กี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มานี่มานี่มานี่
ครับ
พี่วิ่งมาเติมไม้ให้
กำกับ กับกับ กำกับ เย่
เอาไปด้วยแล้ว
ครับ มีไม้อีกไหม
เอ่อไม้ไม้ไม้
ครับ วิ่งให้มันเร็วๆกว่านี้เร็วกว่านี้ ไม่มีไม้ กลับ กลับเออเกือบตก ห้าลูก
หมี หมี ตอนนี้เลยเหรอมึง
ชิปหายละ
หมีกัดกูอยู่หน้าบ้านอ่ะนี่กูต้องวิ่งฝ่าฝูงซอมบี้มาแล้วไงวะเนี่ย ยี่สิบสามแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่หรอกได้แหละ
อีหมี
A few moments later.
เวฟสตาร์เต็ด
เชี่ย
พี่เจมอยู่ไหนอ่ะมึงไปไกลขนาดนั้นเหรอ
ซ้ายมือขวามือของมึง
เร็ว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 กำลังวิ่งไปหา
ตายเวลาจากหินจากต้นไม้ตลอดเลยแม่ง
หมี
Run.
วิ่ง โอ๊ย ต้องแท็บต้องแท็บ ให้มันไปตรงแท็บจนตาย เก่งมากลูกพวกซอมบี้มาละ
ก็มึงไม่แน่ใจ
มันขึ้นมาไม่ได้เหรอ เพราะหมีบังเหรอ
สงสัย <laughs>
อย่า มานี่ Take all Take all อะไร อะไรของมึง อุ้ย บายบาย
มีอีกนิดหน่อยแล้วก็น่าจะหมดละ
อืม
มั้ง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ hour two เลยพี่เจมส์ โอ้
อ๋อเออเนาะ
เอาว่ะโดนหัวสองอัน
นี่กำลังมา
วาย โอ้ย เจ๊ หมดยัง
เอาละ
รีแพร์ก่อน กลัว ไหนดูพวกแถบพวกนี้เนี่ย อ๋อ เก่งมากหนูหนู โอ้ย ใครว่าหนูไม่ดี <laughs> เก่งมากๆเลยนะครับทุกคน
เราจะมี
วันแรกผ่านไปได้ด้วยดี
วันแรกเนี่ยอ๋อคงไม่มีหรอกหมีมันเป็นวันแรกอยู่ตอนแรกพี่กำลังจะพูดกับแกเลยว่าดีนะวันแรกไม่ปล่อยหมีมาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ตับเอลกูเลยแม่งเอ้ย
ใครบอก
A few inches later.
หมาหมาแม่ช่วยหนูด้วย
เปลี่ยนตัวผู้เล่น
ย่องทำไมอ่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยนตัวผู้เล่น เอ้า คือมันไม่เปลี่ยนเหรอ เอ้ยเราต้องมีบรันช์อีกอะ
เอ่ย
ในการหล่อหลอม แต่ละอัน
รอลำ
แต่ละอย่าง
รอลำ
แม่ละหลอม
รอลำ
หลอม
ไม่รอลำ
หล่อหลอม
อะไรอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยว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 หยุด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 แกว่งก่อน
อะไรอีก
อะไรอ่ะ
อะไร
โอ้ยหมีมีอีกตัวหนึ่งมึงตายหาแล้ว
มี พี่เจมส์
ดวงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
อย่างเร็ว พี่เจมส์รีบขึ้น พี่เจมส์รีบขึ้น
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่อุ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อยแต่กูวิ่งอยู่นะ เอ๊ะ นอนมึงเนี่ยนะ
พี่เจมส์พี่เจมส์มันจะมา มันจะมา
โอ๊ยโอ๊ยมาหากูเหอะฮะ
เราต้องให้ พี่เจมส์ พี่จะลงมาหากี้ มันรอมึงอยู่
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อไม่ไม่กูไม่ลง
เออ ดีเนาะ เจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ
มันอยู่ตรงไหนกูอยากช่วยยิงแต่แบบกูมองไม่เห็นมัน
มัน มันหน้าสั่นอยู่ เอ๋พี่เจมส์
คือถ้ามันไม่ตายก่อนเนี้ยแล้วกูชะโงกดูกูจะตายแล้วเนี่ยเพราะกูจะตก
<laughs> โอ้ยเนาะ พี่เจมลงมาหากี้ไม่ไม่ไม่รู้
ดวงตูดหมีจริงๆ
<laughs>
<laughs>
อีนี่ โอ้ยกูจะปล่อยมึงไปคนเดียวได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ อ้าเอาอีกแล้วมามา
เป็นอะไร ตัวอะไร
ช่วยกูด้วย
ตัวอะไร
ช่วยกูด้วย
หมีเหรอ
หมาหมาเฮ้ยแต่กูเหนื่อยมึงกูจะตายแล้วเลือดเหลือนึง
ปัง ปัง ปัง
กูไม่ต้องเอาแล้วกูไม่ถึงเลยที่ไม้ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็หมาเดี๋ยวก็หมี
หมาสามตัวหมีสองตัวพ่อมึงตาย
แต่ <laughs> วันแรก อืม
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมวะ
ไม่หรอกไม่หรอก
ไม่มีแล้วแหละมันเยอะมันเยอะไปแล้วถ้ามันจะมาอีกอ่ะกูว่ามันมันเวอร์เกินไปละ
เวอร์เกิน
อันนี้ไม่เวอร์เนาะ
ไม่เวอร์ไม่เวอร์เออ
หมีสองตัวหมาสามตัวเนี่ย
ใช่ภายในเวลาแบบไม่ถึงห้านาทีไม่ไม่ไม่เวอร์ไม่เวอร์
ไม่เวอร์เลย ภายในวันแรก ไม่ถึงใช่ <laughs> ไม่ไม่
<laughs>
โอ้ยต้นไม้ล้มบังกล้องกูหมด
ต้นไม้ก็จะบอก นายทำร้ายเรา เรียกจะมาว่าเราอีก
<laughs>
<laughs>
พาโมโลทอฟไว้ให้กูด้วยนะ
ฮะ
พาโมโลทอฟไว้ให้กูด้วยนะ
เมื่อกี้มึงพูดภาษาไทยเหรอ
ใช่โมโลทอฟไง
คามอนทอฟให้ด้วยนะเหรอ <laughs> พูดงี้เหรอ
อืม
อ๋อโอเค ฟังไม่ออก มานะมานะมานะนะ กูฟังมันอย่างเงี้ยกูฟังมันอย่างเงี้ย
<laughs> มาเหอะมาอ่ะ
ฮะ มึงอย่าพูดภาษานี้ได้ไหม <laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง คือ
ไม่นะกูพาหมามาอีก
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่หมีอยู่ข้างหลังมึงอะกี้
อ้าว ชิบหายละ
พี่ พี่คิดว่าหมีมันแอบชอบพี่หรือเปล่าวะ มึงก็ขยันหาของให้กูกินเนาะหมีเนาะตายแล้วเหรอ
อ้าวตายเหรอ ตายเร็วจัง
ตายง่ายจังวะตัวนี้
เพราะว่ากู
ยังว่าบางแท้
กูตกใจหมีแกล้งตาย คือหมีมันแบบมันหยุดร้องแล้วปากมันก็เหมือนกับอ้ากูก็เลยอ๋อมันตายแล้วเหรอมั้งโอ๊ยกูขอหายใจก่อน หมีสามหมาสาม
อืม
<laughs> น่ารักเนาะ มันจะน่ารักเกินไปแล้ว
น่ารักมากมา warm welcoming ที่บ้านกูเนี่ย
พี่เจมมีหมีพี่เจมเดินตรงมาแบบว่าตรงราบๆน้ำนะมึงอย่าไปทางหน้าบ้านมันมีหมีมารอมึงอยู่หน้าบ้านอ่ะ
เอะเอะเอ๊ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าไปตรงนั้น แต่หมีอยู่ไหนวะ หมีไม่ใช่ไปหามึงแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้พี่พูดอะไรอย่างนี้เนี่ย
<sighs> ไม่หรอกไม่หรอกนี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาหากูจริงด้วย
หมีหมีหันมาหันมา
กูอ้อม กูอ้อม กูอ้อมอ้อมไกลมากเลย ไม่น่าเห็นกูหรอกเนาะ
อืมมันมาหากูเนี่ย พี่เจมส์พี่เจมส์ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิ่งมา
ไม่ไม่กูหยุดกูหยุดอยู่
วิ่งกลับมา มีพี่เจพี่เจพี่เจมีอยู่นั่น มึงใจเองกับหมี
ว้าย
มึง มึงวิ่งไปทำไม
เห็นว่ามันอยู่ข้างหน้าอยู่ ตรงนี้ดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหมีขึ้นบันได หมีลงบันไดมาแล้ว
หมี พูด อืมอืมจ้าจ้า เอา แค่เดียวเองเหรอ ก็ไม่บอกใกล้ตายแล้วเออ แต่อันเนี้ยพี่จะลองทำอันนี้ดิ พวกเนี้ยมันได้นะ
เนี่ย
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้
เอา
<laughs> อันไหนได้บ้างวะ อันนี้ก็ไม่ได้ เอ้า อะไรวะแล้วไหนไม่ได้อะ เออนี่นี่นี่ได้ได้
Six and a half hours later.
เอ้า มาละบ่ เร็วนะลูก คือตอนนี้กี้มี bear skin ห้าแล้วอะ <laughs> คือวัดได้เลยว่ามากี่ตัว <laughs> ทำไมซอมบี้มันมาจากทางนู้นฝั่งใหญ่วะพี่เจมส์ส่วนใหญ่อะ
ใหญ่
ฝั่งใหญ่ อืม โอ้ย
<laughs> ตกใจ
ตกใจอะคือแบบ
เต็มหน้ากูเลยแม่ ว้าย
เอ้า มันขึ้นมาได้ไง เจ็ดสิบเจ็ดเอ้ยได้ได้ได้ แตกออกว้าย โอ๊ยโอ๊ย กูเดินมาทำไมเนี่ยอยู่ทำไม กู ไม่ไหวแล้วนะ กูออกไปละ มาอยู่ที่รับสายตา